สวัสดีค่ะ
ตกเป็นฝนหล่นใน
อ้อมแขนเธอวันไหน
ตอนไหนที่เธอต้องการก็พร้อมก็ยอมมาหาแม้ชั่วคืนชั่วครั้งชั่วคราแล้ว สางไป เมื่อเธอคลายอ้อมแขนจากแฟนลับๆก็พร้อมจะคืนกลับไป
เฮ้ยน้องพลอย
สู่สายทานละลอยละลอยล่องไหล
<laughs> สวัสดีค่ะอุ้ย มาร้องเพลง 15 นาทีก่อนไปออกกำลังกาย
กลับไปทะเลน้ำตา
เพื่อรอคำสั่งเธอ
ให้
พี่มา15นาทีน้องพลอย พี่สนั่นโชคดีมากเลยนะพี่ตั๊กโชคดีมากที่เจอหนูตอนนี้หนูจะมาร้องเพลง15นาที วอร์มเสียงวอร์มเสียง เสร็จแล้วเดี๋ยวหนูจะไปออกกำลังกายนะคะ เป็นการออกกำลังกายวันแรกนะคะ แล้วไม่รู้จะเป็นวันสุดท้ายหรือเปล่านะคะ สวัสดีพี่จ่าเอด้วยนะคะ
ให้กลับ
คืนไปสู่ฟ้า
เพื่อกลับมาเป็นฝน
คิดถึงการร้องเพลงใช่
ที่เธอ
ช่วงนี้ร้องเพลงในห้องน้ำบ่อยมากจนมีความรู้สึกว่า มันไม่ได้แล้วอ่ะมันต้องมาร้องตรงนี้แล้วพี่หมีสวัสดีค่ะพี่วิรัตสวัสดีนะคะ โอเคมา ถือว่ามาฟังหนูระบายอารมณ์ <laughs> อยากร้องเพลงอ่ะ แอปร้องเพลงหนูไปไหนอ่ะ แป๊บนึงนะ อ้าวผิดอันเหรอ
ถึงอ้ายเป็นคนธรรมดาบ่มีอิหยัง
คิดต่อแจ้งจ้า โอ้ย
โตน้องนี้ก็ยังอ้ายคนเดียวบ่เคยเปลี่ยนใจ
สวัสดีค่ะพี่สมปราสวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ
ทางเดินชีวิตมันสิลำบากปานใด
ตามป่าอ้นมาเร็ว
น้องนี่พร้อมสิเป็นแห่งใจให้อ้ายฮู้บ่ บ่อายดอกน้อยามจับมืออ้าย
ผู้ชายคนนี้
สู้มาหลายปีแม่นเฮาสิหนีความจนบ่ได้ บืนบกบืนบากทางยางสิยากปานใด น้องนี่ขอยืนยันสิเคียงข้างอ้ายพร้อมสิก้าวไป นำกัน
มา อุ๊ย <laughs> สวัสดีค่ะพี่ไข่นุ้ยสวัสดีค่ะโอ้ยพี่ไข่นุ้ยcongratulation ด้วยนะคะ ยินดีด้วยนะพี่ร้องดีมากเลยอันเนี้ย ตั้งใจมากด้วย เสียงโอเคปะ ได้ไหมคะได้ไหม เพิ่งจะรู้คำว่ารัก ที่ได้ยินได้ฟังทุกวัน ไม่ได้มีแต่ฉัน ที่เป็นเจ้าของแค่อีกคนที่โดนหลอกใช้ให้งมงายว่าได้ครอบครองแค่หนึ่งในตัวสำรองของคนหลายใจ บ เมื่อได้รู้ว่าอ้อมกอดเขา มีคนเป็นเจ้าของเหมือนกัน เป็นเพื่อนรักของฉัน ฉันควรทำอย่างไร ตอบคำถามกับหยาดน้ำตา เพื่อนกับแฟนฉันจะเลือกใคร ก็ได้ยินเสียงใจกระซิบเบาๆว่าเพื่อน เราก็เหมือนกับคนสองคนกำลังจมน้ำกลางทะเลหัวใจถ้าใครสักคนต้องไป ฉันเอง ขอเลือกคำว่าเจ็บมาเก็บเอา ไว้ หากต้องมีคนเสียใจให้เป็นฉันเอง เก็บความลับเอาไว้ ให้ลึกสุดใจไม่ใช่อวดเก่งแต่เป็นเพราะฉันเองรักเพื่อนมากกว่าแฟน สวัสดีค่ะพี่อารีสวัสดีพี่แม็กซ์สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะคะโอ้ยขอบคุณค่ะ เรื่องที่เธอไม่ควรต้องรู้ ก็ไม่ควรต้องรู้ต่อไป เก็บอาการเสียใจ ไม่ไปคุณแค้น วันพรุ่งนี้ของเธอกับเขาจะเจ็บปวดเราหรือยังเป็นแฟนสุดแต่บุญแต่กรรมฉันทำอะไรไม่ได้ สวัสดีนะคะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ หนูขออนุญาตมาร้องเพลง3 เพลง <laughs> แล้วหนูจะไปออกกำลังกายแล้ว เราก็เหมือนกับคนสองคนกำลังจมน้ำกลางทะเลหัวใจถ้าใครสักคนต้องไป ฉันเอง ขอเลือกคำว่าเจ็บมาเก็บเอา ไว้ เวลาน้อยค่ะพี่ไข่นุ้ย หากต้องมีคนเสียใจให้เป็นฉัน เอง เก็บความลับเอาไว้ ให้ลึกสุดใจไม่ใช่อวดเก่งแต่เป็นเพราะฉันเองรักเพื่อนมากกว่าแฟนเฮ้ยอย่าแซวหนูดิหนูมาตั้ง3 เพลงนะ เรื่องที่เธอไม่ควรต้องรู้ ก็ไม่ควรต้องรู้พี่เจนอะ เก็บอาการเสียใจ ไม่ไปคุณแค้นพี่สุขใจสวัสดีค่ะวันพรุ่งนี้ของเธอกับเขาจะเจ็บปวดเราหรือยังเป็นแฟนสุดแต่บุญแต่กรรมฉันทำอะไร ไม่ได้ นะขอบคุณค่ะใจดีกับหนูตลอดเลยอ่ะ ขอบคุณนะคะ ก็สุดแต่บุญแต่กรรมฉันทำได้เพียงเท่านี้ เมื่อบุญฉันมีแค่คำว่าเจ็บ เก็บไว้ คนเดียว ขอบคุณนะคะ <laughs> วันนี้หนูอุ้ยพี่สุขใจขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ว่าไงคะพี่จ๊ะเอ๋ อะไรอ่ะ เอาเพลงนี้ดีกว่านะคะเดี๋ยวหนูรีบร้องเพลง ถ้าพี่จ๊ะเอ๋ขอให้หนูไลฟ์1 ชั่วโมงวันนี้ไม่ได้นะบอกเลย <laughs> เดี๋ยวต้องออกกำลังกายนะไว้ใบเตย คลิปเมื่อวานนะคะที่พี่ๆได้ฟังกันนะคะน้องใบเตยเป็นคนตัดต่อนะคะแล้วก็รวมทั้งกราฟิกประกาศผลด้วยนะคะอันนี้ทีมงานหนูเองนะคะ แนะนำตัวเองแล้วพี่จะอัดคลิปค่ะ โอเคแนะนำตัวเองแล้วพี่อัดคลิปได้ค่ะ <coughs> เอาเลยค่ะพี่ใจเอาเลยไหม ได้ TikTok ต้องการคลิปอ๋อโอเคได้ค่ะ เอาเลยนะเอาเลยไหมคะ Ready go พร้อมพร้อมอ่ะ1 2 3สวัสดีค่ะ VJ Jaonoona Yonlaphat นะคะก็เจ้าของช่อง Jaonoona นะคะ แค่นี้เหรอแค่นี้เหรอใช่ไหม เอาใหม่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 แล้วก็ร้องเพลงต่อเลยประมาณนี้ปะ ใช่ไหม เอาแบบนี้ไหมพี่จะเอ๋ ให้หนูแนะนำตัวแล้วหนูก็ร้องเพลงเหรอ ต้องบอกอะไรบ้างอะ เวลาเราก็ทำเวลาสุดเลยนะเอาใหม่เอาใหม่ เอาอะไรบ้างคะ TikTok เขาต้องการคลิปอะไรบ้างคะเดี๋ยวหนูจะได้เดี๋ยวหนูจัดให้ สวัสดีค่ะพี่ก้าวสวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีพี่เฟิร์นเฟิร์นนะคะ พี่ปลดมองหนูร้องไม่เป็นนะคะพี่อลิสแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวหนูอ่านคอมเมนต์ก่อน ใช่ใช่แนะนำตัวสั้นๆก็ได้อ่ะโอเคค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ VJ Jaonoona นะคะจากช่อง Jaonoona นะคะก็ ไลฟ์นะคะ ถ้ามีเวลาก็จะมาไลฟ์นะคะ <laughs> เอาใหม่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  <laughs> ไม่ได้ไม่ได้เลยไม่ได้เลย เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่ <laughs> เอาใหม่อีกรอบนึงแล้วก็เดี๋ยวเราลองร้องเพลงเลยเนาะโอเค1 2 3สวัสดีค่ะ VJ Jaonoona นะคะจากช่อง Jaonoona นะคะช่องเราก็เป็นช่องแห่งเสียงเพลงนะคะพี่ๆสามารถมาฟังเพลงกับหนูกันได้นะคะ วันนี้นะคะก็จะมีเพลงนะคะมาร้องให้กับพี่ๆฟังนะคะก็คือเพลง ที่กำลังฮิตมากอยู่ตอนนี้นะคะไม่รู้เขาเลิกฮิตไปหรือยังแต่ว่า ฮิตมากในใจหนูนะบอกเลย ถ้าคิดถึงเธอมากกว่านี้นะคะ ไม่เคยตั้งใจสักนิด ว่าจะแอบคิดกับเธอเป็นคนพิเศษ ไม่เคยจะรู้สาเหตุ แต่ที่รู้มันมีอาการแปลกไป เฝ้าคิดถึงเสียงเธอเฝ้าคิดถึงสายตาคิดถึงช่วงเวลาที่เราไกล กัน เหมือนอยู่กลางสายลมเหมือนอยู่ในความฝันเหมือนควบคุมตัวเองฉันยากเหลือเกินถ้าคิดถึงเธอมากกว่านี้ คงต้องหลงรักเธอแน่เลยควรหยุดไหม ใจเจ้าเอ๋ยยิ่งคุ้นเคยยิ่งทรมานหัวใจ ถ้าคิดถึงจนกลายเป็นรักอยากกอดเธอขึ้นมาทำไง นอนกอดหมอนถอนหายใจเพลอเมื่อไร หัวใจก็เฝ้าแต่คิดถึง เธอ เธอนั้นจะคิดอย่างไร เหมือนไม่รู้อะไรยังไงบ้างเลย เป็นเพื่อนสนิทคุ้นเคย ควรจะคิดออกมาเป็นแฟนได้ไหม เฝ้าคิดถึงเสียงเธอเฝ้าคิดถึงสายตาคิดถึงช่วงเวลาที่เราไกล กัน เหมือนอยู่กลางสายลมเหมือนอยู่ในความฝันเหมือนควบคุมตัวเองช่างยากเหลือเกินถ้าคิดถึงเธอมากกว่านี้ คงต้องหลงรักเธอแน่เลยควรหยุดไหม ใจเจ้าเอ๋ย ยิ่งคุ้นเคยยิ่งทรมานหัวใจ ถ้าคิดถึงจนกลายเป็นรักอยากกอดเธอขึ้นมาทำไง นอนกอดหมอนถอนหายใจเพลอเมื่อไร หัวใจก็เฝ้าแต่คิดถึง เธอ ไม่รู้มีใครคิดถึงหนูบ้างหรือเปล่านะ <laughs> ขอบคุณนะคะขอบคุณของขวัญทุกชิ้นนะคะ ถ้าคิดถึงเธอมากกว่านี้ คงต้องหลงรักเธอแน่ อุ๊ยสายเข้าอ่ะทุกคนเอาใหม่ต่อ ควรหยุดไหม ใจเจ้าเอ๋ย ยิ่งคุ้นเคยยิ่งทรมานหัวใจ ถ้าคิดถึงจนกลายเป็นรักอยากกอดเธ ขึ้นมาทำไง นอนกอดหมอนถอนหายใจเผลอเมื่อไร หัวใจก็เฝ้าแต่คิดถึง เธอคิดถึง คิดถึงเธอ อันนี้เขาเรียกว่า real life นะคะเราก็เน้นไลฟ์แบบธรรมชาตินะสายเข้าก็คือสายเข้านะคะเราก็หยุดเพลงก่อนแล้วเราก็ค่อยลองต่อนะคะ ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะที่เข้าใจ ในความ real ของไลฟ์เราด้วยนะคะหนูดีใจมากเลยที่ทุกคนเข้าใจ เพราะว่าเหตุการณ์นี้ มันจะต้องเกิดขึ้นอีกแน่นอน <laughs> ไม่ใช่ว่าแบบเอ้ยจะไม่เกิดขึ้นอีกแล้วนะคะอ๋อไม่นะคะก็มีอยู่เรื่อยๆค่ะแบบนี้นะคะ ไม่มีหรอกนะคะคำว่า perfect สำหรับหนูนานะคะมีแต่คำว่า love you เท่านั้นนะคะ มันไม่ได้คล้องจองหรอกค่ะพี่ๆแต่ว่าหนูอยากพูดนะคะไม่มีอะไร แล้วก็ บทเพลงที่2แล้วนะคะบทเพลงที่2แล้วใช่ไหมบทเพลงต่อไปจะเป็นเพลงสุดท้ายแล้วนะคะจะเป็นเพลงสุดท้าย ของไลฟ์ของเราตอนนี้แล้วนะคะบอกแล้วว่ามา15นาทีแต่ว่าแถมให้นะแถมให้อีกประมาณสัก3นาทีได้นะ ดีใจใช่ไหมล่ะคะ <laughs> เราต้องชินไปด้วยกันค่ะถูกต้องค่ะพี่ทิวาน่ารักจริงๆเลยถือว่า user ของห้องเราเนี่ยใครเข้ามาห้องเราเนี่ยสิ่งที่ต้องมีเลยคือไหวพริบนะคะแล้วก็ปณิธานและปฏิญาณตนนะคะว่าจะนะคะอดทนกับมุกแป๊กของหนูตลอดไป และบทเพลงสุดท้ายท้ายสุดนะคะของหนูในวันนี้นะคะก็ เป็นเพลงที่กำลังฮิตนะคะต่อจากเพลงนั้นเลยนะคะซึ่งเป็นเพลงที่เหมือนกับส่งกำลังใจนะคะให้กับทุกท่านด้วยนะคะ ก็เราจะอยู่เคียงข้างกันแบบนี้ตลอดไปนะคะเหมือนอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวลองฟังดูแล้วกันนะคะ เพลงสุดท้ายนะ เดาออกไหมเพลงอะไร ใครรู้ชื่อเพลงนะคะพิมพ์มาหน่อยเร็ว ให้ฟังดนตรีก่อน โอ้ สวัสดีพี่สิงโตด้วยนะยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะน้องตังสวัสดีนะคะ คนอย่างฉันรู้ตัวเสมอ คนอย่างเธอไม่คิดอะไร ก็อยู่อย่างคนไกลๆกันไป แต่ก็ไม่ได้ชิดกันกว่านี้ จนได้มาเห็นเธอผิดหวัง ใจเธอพังไม่มีชิ้นดี เป็นคนที่อยู่ไกลๆทั้งที เธอเจ็บอย่างนี้ให้ทนได้อย่างไร เมื่อใจเธอมีร่องรอยความปวดร้าวดังรอยเท้าทิ้งไว้บนหาดทรายฉันก็จะเป็นเหมือนคลื่นที่คอยซัดให้รอยช้ำจางหายให้ทรายได้สวยดังเดิม แค่ปล่อยให้ฉันหิวใจของเธอได้ไหม ให้ฉันได้ทำเพื่อเธอได้ไหมแค่อยากได้มองเห็นเธอเป็นสุขในใจ ไม่มีอะไรในความหวังดี แค่ปล่อยให้ฉันดูแลใจเธอสักครั้ง ด้วยทั้งหัวใจของฉันที่มีให้เธอกลับมายิ้มได้ฉันก็ยินดี ได้ห่วงใยเธออย่างนี้ นานๆแค่นั้นก็ดีใจ ไม่ต้องทำอะไรเพื่อฉัน ให้เธอเพียงรับมันก็พอ ไม่เคยคาดหวังหรือตั้งใจรอ ไม่เคยจะขอถ้าเธอไม่เต็มใจ พร้อมกันเมื่อใจเธอมีร่องรอยความปวดร้าวดังรอยเท้าทิ้งไว้บนหาดทรายฉันก็จะเป็นเหมือนคลื่นที่คอยซัดให้รอยช้ำจางหายให้ทรายได้สวยดังเดิมแค่ปล่อยให้ฉันหิวใจของเธอได้ไหม ให้ฉันได้ทำเพื่อเธอได้ไหมแค่อยากได้มองเห็นเธอเป็นสุขในใจ ไม่มีอะไรในความหวังดี แค่ปล่อยให้ฉันดูแลใจเธอสักครั้ง ด้วยทั้งหัวใจของฉันที่มีให้เธอกลับมายิ้มได้ฉันก็ยินดี ได้ห่วงใยเธออย่างนี้ นานๆแค่นั้นก็ดีใจ ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะที่มาให้กำลังใจกันนะฉันก็จะเป็นเหมือนคลื่นที่คอยซัดให้รอยช้ำจางหายให้สายกลับสวยได้ดังเดิมแค่ปล่อยให้ฉันหิวใจของเธอได้ไหม ให้ฉันได้ทำเพื่อเธอได้ไหมแค่อยากได้มองเห็นเธอเป เป็นสุขในใจ ไม่มีอะไรในความหวังดี แค่ปล่อยให้ฉันดูแลใจเธอสักครั้ง ด้วยทั้งหัวใจของฉันที่มี ให้เธอกลับมายิ้มได้ฉันก็ยินดี ได้ห่วงใยเธออย่างนี้นานๆแค่นั้นก็ดีใจ คุ้มค่าแล้วเซตตั้งนานนะฮะ <laughs> ไลฟ์15 นาที 20 นาทีแล้ว 20 นาทีแล้ว ได้ห่วงใยเธออย่างนี้ นานๆแค่นั้นก็ดีใจ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจกันนะคะ หนูก็มาไลฟ์นะคะ ให้กับพี่ๆฟังนะคะ 15 นาที วันนี้ก็เป็น 20 แล้วนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ หวังว่าจะมีความสุขกับเสียงเพลงที่หนูมอบให้อาจจะน้อยนิดนิดนึงนะคะ แต่ว่า เดี๋ยวนะคะ มีเวลาก็จะแวะมาให้ตลอดเลยนะคะ เวลใจส้ม19 แล้ว ขอบคุณนะคะ พี่สิงโต ขอบคุณที่เอ็นดูกันมาตลอดเลยนะคะ อีกสัก 200-300 เพลงได้ไหม ก็อยากทำให้อะแต่ว่าเขามีไปออกกำลังกายอะเขาอยากผอมมากพี่ต๊อก
ถึงอายเป็นคนธรรมดา
แบบว่ามาทักทายพอให้หายคิดถึงกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวถ้ามีเวลาหนูจะแวบๆมาให้พี่ๆตลอดเลยนะคะพี่ปิ๊ก
ทางเดิน
ไปแล้วนะ ขอบคุณนะคะ แล้วเราเจอกันอยากผอม <laughs> ใช่ใช่ใช่ เจอกันนะคะ ถ้าเดี๋ยวกลางคืนถ้าแบบว่าทำงานแล้วถ้าเกิดไหวอะไรเงี้ยก็จะมาเจอพี่ๆนะคะ
ผู้ชายคนนี้ สู้มาหลายปีแม่นเฮาสิหนีความจน